ตื่นแต่เช้าเคยได้เก้าแนวยาม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ป่ายสุขุสุขคนนะครับ คำคำนี้ที่ผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นบอกบอกไว้ก็คือตามความเข้าใจของผู้เว้าก็คือ มันจะเป็นกุศโลบายครับ ของผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นเว้าว่าคือเฮาน่ะตื่นแต่เช้าเคยได้เก้าแนวยามนะครับ อืม ถามมาวิเคราะห์เฮามาฟังว่าเว้าฟังให้มันถี่ถ้วนเฮามาวิเคราะห์เบิ่งนี่คำว่าตื่นแต่เช้าก็คือ เขาต้องการให้เฮาให้เฮานั่น ตื่นแต่เช้า คำว่าเก้าแนวยามก็คือได้เก้าสิ่งที่มาเฮามายามให้เฮามาจอบนะครับอ่าก็คือว่าให้เฮาตื่นแต่เช้าและพยายามมีงานให้ได้เยอะทำงานให้ได้เยอะนะครับ อ่าผมคิดอีกมุมหนึงก็คือ อีกมุมหนึ่งก็คือ ให้เราทำงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อย่ายึดติดกับงานหน้าเดียวครับผม อย่ายึดติดกับงานหน้าเดียว สมมุติว่าสมมุติว่าเนาะผมมีงานประจำอยู่แล้ว ว่าเฮามีงานประจำอยู่แล้วนะครับ งานประจำอยู่แล้ว แต่เราไม่หวังกับกับงานประจำนะครับ จนเกินไป คือว่าเราเรามีงานประจำเราก็หวังอย่างอื่นด้วยเก้าแนว คำว่าเก้าแนวครับ สมมติว่างานประจำของเรา ช่วงนี้มันไม่ค่อยดี งานไม่ค่อยดีนะครับ งานงานของเราไม่ค่อยดี แต่เราก็เอาจากสิ่งที่เป็นงานอื่นมาชดเชยนะครับ สมมติว่า ผมเห็นงานโซลาร์เซลล์ช่วงนี้ผมงานโซลาร์เซลล์เนี่ย ผมไม่มีเลย งานโซลาร์เซลล์ไม่มี แต่ ผมจะเอางานพวกงานพ่วงข้างเข้ามา งานพ่วงข้าง งานเทรลเลอร์ดัมเข้ามา อ่า งานขายมอเตอร์ไซค์เข้ามา อ่า อะไรทำเกษตรมาร่วมเข้ามาด้วย ร่วมด้วยประมาณลักษณะนี้นะ นะครับ งานเกษตรเข้ามาร่วมด้วย ก็เพื่ออย่างนี้ฮะตามผู้ที่ผู้เฒ่าผู้โตเพิ่นเว้าเลยว่า ตื่นแต่เช้าคือเกาในยาม อย่างสมมติว่ายามยามนั่นก็คือ ยามพวกงานโซลาร์เซลล์งานหน้าร้านของผมสอง งานงานรถพ่วงข้างอ่าสามงานขายมอเตอร์ไซค์สี่งานเทรลเลอร์ดัม ห้างานเกษตร งานเกษตรลักษณะนี้นะฮะ ที่ผมปลูกฝังลงไป นี่ ปลูกต้นทุเรียนปลูกต้นกล้วยปลูกนี่นะฮะ อ่าตัวนี้ได้แนวยามก็คือมันมันมันก็คือจะได้เป็นความสุขความสุขนะครับสองคือเฮาก็ได้อยู่ได้กิน เฮาได้อยู่ได้กินนะครับเราได้อยู่ได้กินได้อยู่ได้กินมาจอบให้จอบนา สร้างเป็นระบบนิเวศครับสร้างเป็นระบบนิเวศขึ้นมา อ่าสร้างไปหรอกแต่ตอนนี้ผมยังยังยังไม่ถึงเก้าแนวยามเลยสี่ห้าแนวยาม เออพยายามทำให้มันหลากหลายครับ ถ้าอย่าหวังแต่เงิน มีอาจารย์ท่านหนึ่งครับ ท่านได้บอกไว้ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่ง อ่า อาจารย์ท่านบอกว่า อย่าหวังกับกระเป๋าเงินกระเป๋าเดียว อย่าไปหวังกับกระเป๋าตังค์เบาเดียว จงทำให้กระเป๋ามีหลายใบ ให้กระเป๋ามีหลายใบครับ กระเป๋าเงินมีหลายใบ สมมติว่า สมมติว่า กระเป๋าเงินของเราขาดไปกระเป๋านึงครับ มันขาดไปกระเป๋านึงเราก็จะสามารถที่จะไปเอากับกระเป๋าอีกกระเป๋านึงกระเป๋าสองกระเป๋าสามมาใส่นะครับ อืมบางนี่นะครับ คือว่าเขาก็มาวิเคราะห์คือว่างานอย่าหวังแต่งานหน้าเดียว สมมติว่าหมดงานหน้านี้เราก็ต้องอาศัยงานอีกหน้าหนึ่งเพื่อจะมาเติมเต็มช่องว่างของเฮาลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้คือเป็นกุศโลบายของผู้เฒ่า <laughs> ผู้เฒ่าผู้โถผู้ที่เพิ่นเว้ามาเฮาก็เลยเอามาวิเคราะห์นี่แหละครับเอามาวิเคราะห์แยกแยะนะครับนะวันนี้ก็เฮาก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าคือเดิมครับ มาจอบหัวจอบโสนจอบไฮ่จอบนาก่อนที่เราจะไปทำเวียกทำงานนะครับนะฮะสิ่งต้นไม้ของเฮาก็มาจอบหัวจอบโสนจอบต้นไม้นี่แหละครับ เพราะว่าต้นไม้ต้นตอนี่ เขาต้องการเขาต้องการที่สุดคือให้เฮามาดูแลให้เฮามาเอาใจใส่ครับ ให้เฮามาเอาใจใส่ถึงแม้ว่าเขาจะพูดไม่ได้ แต่เขาก็ต้องการการดูแลนะครับ การดูแลคืออย่างนี้นะครับ อุ้ยนี่แหละต้นทุเรียนนี่แหละเหมือนเหมือนกันกับต้นทุเรียนของเรานี่แหละฮะนี่ครับ เราต้องการเขาต้องการการดูแลเอาใจใส่ครับ เออคือยังเข้ามาจอบนี่ละมาจอบบางโอ้เริ่มแล้วเริ่มแมงจะเฮาแล้วนี่เริ่มแมงจะเข้าแล้วแมงจะเข้าแทงเออมีอะไรมากัดมันแล้วนี่จำเป็นแล้วครับจำเป็นต้องมีอะไรมาป้องกันเขาแล้ว มีอะไรมาป้องกันหรือว่าใบเริ่มเหลืองเงี้ยเราก็เริ่มเอาฮอร์โมนมาฉีดเอาอะไรมาฉีดแล้วนะครับอ้าวครับผมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขนะครับ ในวันทำงานนะฮะนอนหลับให้ได้เงินเงินนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปมีความสุขทุกคนทุกท่านครับ เอฟ ซี ทั้งพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวทุกคนทุกท่านสวัสดีครับบ๊ายบายปูนปูนสวัสดีครับ